นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮาข่าวใหญ่ระดับประเทศของวงการสะสมเลยทีเดียวครับเมื่อเหรียญที่ระลึกพระเทพถักเปียหรือหลายคนอาจจะเรียกว่านะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับพระเทพสำเร็จการศึกษาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบคุณรู้ไหมครับมีรุ่นพี่นักสะสมเนี่ยเล่นกันเหรียญหนึ่งนะคาดว่าอาจจะเกินหลักแสนกันเลยทีเดียวครับหลายคนอาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะครับวันนี้นะครับนะฝากบอกญาติพี่น้องใครที่มีเหรียญรุ่นนี้นะครับสังเกตดีๆนะครับเหรียญพระเทพเนี่ยถักเปียรุ่นนี้นะครับราคานะครับอาจสูงถึงนะหลักแสนกันเลยทีเดียวนะผมเน้นย้ำมากในเรื่องนี้และยืนยันว่ารุ่นนี้นะครับนะน่าราคาน่าจะได้แบบนี้จริงๆเลยครับไม่มีการจกตาแน่นอนขอแค่คุณมาศึกษามาพูดคุยกันหน่อยกันนะ แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องนะสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับวันนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับถ้ามีเวลาผมก็จะมาพูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของนะของสะสมอะไรต่างๆที่นะร้านปาหนันรับซื้อนะครับและเป็นนะอัปเดตเรื่องราวความเป็นไปนะครับนะของของสะสมหลายอย่างนะครับนะซึ่งอยู่ที่ว่านะครับนะวันนั้นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะมีทั้งเรื่องธนบัตรนะเรื่องเงินตราโบราณนะครับเรื่องเหรียญนะครับของที่เรารับซื้อต่างๆสำหรับใครที่มีตามที่ผมรับซื้อนะครับนะผมแนะนำว่าติดต่อหาเราก่อนนะครับทางตรงนี้เลยนะครับ Facebook ปาหนันนะครับ ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ สามนะครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับและขอเน้นย้ำหน่อยนะครับว่านะร้านปาหนันนะครับเราไม่มีการให้ทำใบรับรองใบประกันไม่มีนะครับของของนะเรานะที่เราประกาศรับซื้อนะของคุณที่ประกาศรับซื้อนะฮะที่ นะศึกษามาดีแล้วนะครับยืนยันว่าเรารับซื้อจริงๆนะขอเน้นย้ำเลยที่เราประกาศรับซื้อนั่นแหละนะครับวันนี้นะครับนะผมขออนุญาตนะอ้างถึงหนังสือเล่มนี้ครับสำหรับเล่มนี้นะครับนะเป็นหนังสือกระสาบเมืองสยามนะครับรวบรวมความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเหรียญนะหลายเหรียญไว้เหมือนกันครับสำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะพูดนั้นนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกพระเทพถักเปียนะครับหรือว่าที่ระลึกสำเร็จการศึกษาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นั่นเองครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับเหรียญพระเทพถักเปียนั้นนะครับนะก็จะมีเหรียญนะ หนึ่งบาทนะแล้วก็มีเหรียญสิบบาทแล้วก็เหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบครับอ่านะซึ่งนะเราก็นะเคยนำเสนอไปแล้วหลายครั้งนะเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญนี้แต่ตอนนี้มีการค้นพบใหม่ ขอย้ำว่าเป็นการค้นพบใหม่ครับซึ่งนะหนังสือคู่มือในนี้นะต้องบอกว่าหนังสือคู่มือในนี้นะเนี่ยคู่มือในนี้บอกไว้เนี่ยถ้าเป็นเหรียญเงินเนี่ยนะเหรียญเงินเนี่ยนะเป็นเหรียญเงินหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยผลิตจำนวน หนึ่งแสน เหรียญราคาสภาพสวยๆคู่มือประเมินไว้ประมาณหกร้อยถึงแปดร้อยเท่านั้นเองแน่ถ้าเป็นเหรียญสิบ เหรียญสิบนะเหรียญสิบเนี่ยนะผลิตอยู่จำนวนราวประมาณสองล้านเก้าหมื่นเจ็ดพันเหรียญ ราคาคู่มือบอกไว้เล่นกันอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนี่คือไม่ผ่านการใช้นะแล้วเหรียญหนึ่งบาทล่ะเหรียญหนึ่งบาทนะผลิตจากคิวโปนิเกิลนะก็ผลิตถึงเก้าล้านเหรียญราคาอยู่ที่ประมาณนะแปดนะถึงสิบบาทนี่เป็นคู่มือกระสาบเมืองสยามนะครับซึ่งนะคู่มือนี้นักสะสมใช้กันประเมินกันเมื่อประมาณนะครับหกปีที่แล้วนะครับแล้วก็จะมีอีกเล่มหนึ่งเล่มใหม่เนี่ยราคาอาจจะมีการสูงขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ปัจจุบันนะครับราคาจะลดลงมาเขาก็ใช้หลักเกณฑ์นะหลายเจ้านะครับนะที่เขารับซื้อก็ใช้หลักเกณฑ์ตัวนี้นะครับนะกลับมาใช้กันนะแต่สิ่งที่ผมจะพูดวันนี้นะครับนะเป็นการค้นพบผมย้ำว่าเป็นการค้นพบเป็นข้อมูลใหม่ที่หลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนนะครับและนะมีการนะหลุดออกไป นะหลุดออกไปนั่นคือเหรียญ นะไม่มีคู่มือเลยนะไม่มีในคู่มือเลยนะนั่นคือเหรียญนี่รุ่นนี้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบพระเทพครับแต่เป็นรูปแบบของขัดเงา นะขัดเงาไม่มีในสารระบบนะแต่เวลามีขัดเงามาแล้วส่งไปเกรดที่ต่างประเทศปรากฏว่าได้ เอ เอส แล้วมีตามว่า พี แอล ตามหลังก็คือเป็นแบบขัดเงา จากประสบการณ์ของผมนะครับที่มีการเล่นเหรียญสะสมมาเหรียญรุ่นนี้นะฮะเหรียญขัดเงาแบบใหม่นี้เวลาเอาเข้าที่ประมูลระดับประเทศนะเวลามีการเจอแบบนี้นะไม่ต้องซื้อขายกันเองเพราะอะไรเพราะเขาไม่ซื้อขายเองเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะประเมินราคาได้ ไม่สามารถประเมินราคาได้ไม่มีคู่มือไหนที่บอกได้ตามความพึงพอใจก็ไม่ได้นะเกิดความพึงพอใจเนี่ยนะผมมีแบบเนี้ยนะคนเนี้ยพึงพอใจซื้อในหลักแสนแต่เราไม่รู้ว่าเอาคนอื่นเขาพึงพอใจซื้อในหลักล้านขึ้นมาเราก็เรียบร้อยเลยครับขายแบบว่าแบบแบบมันน่าเสียดายนะแต่นะถ้าเอาเข้าที่ประมูล จากประสบการณ์นะครับจากประสบการณ์นะครับเหรียญพระเทพขัดเงาแบบนี้นะฮะพระเทพขัดเงานะแบบที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะอันนี้เป็นแบบธรรมดานี่แบบร้อยห้าสิบธรรมดาเลยร้อยห้าสิบธรรมดาร้อยห้าสิบธรรมดานะฮะอันนี้ธรรมดาแต่ถ้าขัดเงานั้นจากประสบการณ์ผมที่ผมไปโหนั่งดูนะฮะการประมูลมาแล้วหลายต่อหลายครั้งผมถึงบอกว่าราคาอาจพุ่งสูงถึงหลักแสนกันเลยทีเดียวครับ นะใครมีแบบนี้นะคุณสังเกตให้ดีนะเพราะนะรุ่นนี้นะเกิดจากอะไรนะรุ่นนี้นะครับนะเคยมีนักสะสมเล่าเล่าให้ผมฟังว่าเขามีการลงน้ำยานะเคลือบเงาไว้แล้วทีนี้ก็อาจจะมีการยกเลิกหรืออะไรแล้วก็จากนั้นก็นะเอาอ่ะเออโอเคมามันก็ยังไม่เกิดเงาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะก็เลยเอ่อเอา นะเหรียญเราเนี่ยนะอ่ะแรกๆอ่ะแรกๆไปเถอะแรกๆไปนะก็ปรากฏว่าก็มีการเจอแบบขัดเงาขึ้นมานะนี่คือนะข้อข้อมูลที่นักสะสมนะเขานะพูดให้ผมฟังนะข้อมูลเกี่ยวกับนี้นะซึ่งจริงๆแล้วนะเป็นเกิดจากอะไรนั้นนะครับก็ยังหาข้อมูลที่แน่ชัดค่อนข้างที่จะยากครับเพราะว่าเพิ่งมีการค้นพบเท่านั้นเองครับอ่านะเพราะฉะนั้นใครมีแบบนี้ดูให้ดีๆนะดูให้ดีๆนะรุ่นแบบนี้เล่นกันหกร้อย แปดร้อยปัจจุบันนะแต่ถ้าเกิดคุณดูดีๆนะคุณมีโอกาสเจอนะคุณมีโอกาสเจอขึ้นมาเนี่ยเป็นขัดเงาขึ้นมานะโอ้โห โอ้โหเอามาให้ผมดูก่อนได้คุณอาจจะรวยเลยนะเรามาร่วมกันรวยไหมเออคุณมีคนส่งภาพมาให้ผมดูหรืออะไรเนี่ยผมเป็นตัวแทนให้ได้นะเรามาเป็นตัวแทนให้ได้ครับถ้าเกิดคุณมีนะเป็นตัวแทนให้ได้นะคุณได้เงินนะครับผมได้ค่าในหน้าผมหาลูกค้าได้สบายแล้วไม่มีปัญหานะจบดิวของเราจบไม่มีปัญหาเลยนะครับใครนะมีตามที่ผมประกาศรับซื้อนะครับอย่าลืมนะฝากติดต่อเข้ามาได้นะฮะหาผมได้นะฮะอ้าวกับหัวนะทุกช่องทางนะทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนันนะ Facebook ปาหนันของเรานะครับก็จะมีทีมงานคอยดูแลอยู่นะครับและก็ ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ของเราแอดปาหนันแปดแปดแปดนะครับโทรศัพท์ของเราศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ สามนะครับฝากนะแชร์บอกญาติพี่น้องคุณด้วยแล้วกันนะครับถ้าคุณมีนะมีโอกาสที่จะร่ำรวยนะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดโอกาสนี้นะก็ฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับนะวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับไม่มีอะไรมากเพราะว่าของเข้ามาตอนนี้ก็คือยังเข้ามาไม่จบเลยจนป่านนี้นะเรานะผมรีบมาไลฟ์นะเพราะผมมีธุระต้องไปทำต่อนะมีหลายคนถามว่ามีพระเทพถักเปียแต่เป็นเหรียญยี่สิบบาทครับพระเทพถักเปียรุ่นนี้มียี่สิบบาทเหรอไม่มีนะเป็นเหรียญสิบบาทไปดูดีๆนะจ๊ะมีเหรียญหนึ่งบาทนะสิบบาทแล้วก็มีหนึ่งร้อยห้าสิบอ่าไปดูให้ดีๆนะระวังจะสับสนนะแล้วดูให้ดีๆนะบางทีเหรียญของคุณนะนะถ้ามันมีการค้นพบบ่อยมากถ้าหนึ่งบาทสิบบาทที่คุณมีอยู่หรืออะไรเนี่ยนะหนึ่งบาทถ้าคุณมีคุณเจอขัดเงาหรืออะไรเงี้ยนะไม่แน่นะโคตรฟุกเลยนะโคตรฟุกเลยนะรวยเลยนะฮะ